โอเค สวัสดีครับนะครับ สวัสดี นะครับ ช่วง สามสี่ทุ่มนะครับสามทุ่มกว่าๆนะครับ ก็ วันนี้ sahachard yodrak นะครับ ก็ตอนนี้กำลังไลฟ์สดผ่านเพจชมรมคนคืนคอนเพื่อเด็กและโรงเรียนในถิ่นทุรกันดารนะครับ ก็วันนี้นะครับ ชมรมคนคืนคอนนะครับ ตัวแทนชมรมคนคืนคอนนะครับ ก็ เดินทางถึง นะครับ จังหวัดอุตรดิตถ์เรียบร้อยนะครับ โรงเรียนบ้านเด่นชาตินะครับ ก็ตำบลบ่อเบี้ยอำเภอบ้านโคก จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ ก็ อ่าสวัสดีน้อง ฟิลนะครับฟิลนะครับน้องฟิล นะครับ ก็วันนี้ถึงอุตรดิตถ์แล้วนะครับ ก็ เมื่อกี้เข้าไปพื้นที่โรงเรียนบ้านเด่นชาตินะครับ ก็ต้องบอกไม่น่าเชื่อสายตาตัวเองเลยครับ ว่าวันนี้คนเยอะมาก นะครับ พื้นที่แล้วก็ฝนตกด้วยคนเยอะมากนะครับ เจ้าหน้าที่นะครับ ตอนนี้ท่านนายอำเภอนะครับอำเภอบ้านโคกนะครับ ก็ท่านได้พัก ได้นอนนะครับ ที่โรงเรียนบ้านเด่นชาติ ก็คือเพื่อเตรียมงานต้อนรับแขกแต่เช้าเลยนะครับ ท่านก็เป็นหนึ่งในแขกของงานปลูกป่านะครับ ที่โรงเรียนบ้านเด่นชาติ ตอนนี้ก็ นะครับ ก็ถือว่าเป็นความโชคดีของพวกเราคนคืนคอนนะครับ ทั้งสามคนนะครับ ที่ได้เดินทางมา เพราะว่า ได้ทราบข่าวจากดรปณิธานนะครับท่านรักษาการผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเด่นชาตินะครับ ก็ว่าแจ้งมาว่า มีเจ้านะครับจากจากกัมพูชามาหนึ่ง หนึ่งพระองค์นะครับ เป็น ราชธิดาราชธิดานะครับ ตามตามคำศัพท์ก็คือราชธิดาของ ของประเทศกัมพูชานะครับ สวัสดีครับพี่อานนท์นะครับ นะครับ ก็ วันนี้ถือว่าเป็นความโชคดีเราเดินทางมาจนถึงจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ ก็ใช้เวลาตั้งแต่ สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ สิบเอ็ดโมงมาถึงนี่ประมาณสามทุ่มนะครับ ถึงโรงเรียนสามทุ่มนะครับ ก็ ด้วยความที่ เนาะวันนี้คนเยอะเราเขาเรียกว่าไม่น่าเชื่อสายตาครับว่างานใหญ่จริงๆครับปลูกกับปลูกป่านะครับ ที่โรงเรียนบ้านเด่นชาติเป็นโรงครั้งที่สามนะครับ ก็ครั้งที่สามในการปลูกป่าปีนี้ แล้วก็เมื่อไม่น่าเชื่อสายตาว่าเราเข้าไปคนเยอะมาก นะครับ การเตรียมงานการจัดงานหนูดรปณิธานแล้วคณะครูแล้วก็คณะ คณะกรรมการหมู่บ้านโรงเรียนบ้านเด่นชาติเราถือว่าสุดยอดเตรียมงานได้อลังการมากนะครับ ก็ถือว่า เยอะเขาเรียกว่าเตรียมงานได้ดีเยี่ยม แล้วก็พื้นที่ในโรงเรียนก็คือพูดง่ายว่าคนเยอะมากเราเลยไม่อยากจะรบกวนโรงเรียนนะครับ ที่ต้องดูแลพวกเรานะครับ ก็เลย วันนี้เราก็เลย ปลีกตัวออกมานะครับที่นอนที่รีสอร์ทนะครับ ที่ใกล้ๆห่างประมาณสิบ สิบกว่าโลนะครับ สิบเจ็ด สิบแปด โลนะครับ จาก ที่พักถึงโรงเรียนก็ประมาณนี้นะครับ ตื่นเช้าเรามาก็จะไป ตื่นสักตีสี่ครึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเพราะว่างานจะเริ่มประมาณหกโมงนะครับ ก็จะมี เขาเรียกว่ามี คณะสงฆ์ด้วยนะครับประมาณสองร้อยกว่ารูปนะครับสองร้อยกว่ารูปนะครับมาร่วมงานปลูกป่าแล้วคนเยอะมากนะครับก็วันนี้ก็อยากจะไลฟ์สดนะครับผ่านแฟนเพจนะครับชมรมคนคืนคอนเพื่อเด็กและโรงเรียนในถิ่นทุรกันดารนะครับแจ้งให้เพื่อนๆแล้วก็แฟนคลับหรือคนที่ติดตามพวกเราอยู่นะครับว่าให้เห็นถึงความคืบหน้าว่าวันนี้เราเดินทางตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงมานะครับเราก็ไลฟ์สดเป็นช่วงๆก็วันนี้มาถึงช่วงที่เราเดินทางมาถึงนะครับ <laughs> ท่านประธานกำลังสนุกกับการโชว์พุงอยู่นะนะฮะก็เราไม่อยากให้มันเครียดเนาะวันนี้เราก็มาไลฟ์สดนะครับบอกข่าวแจ้งข่าวเพื่อนๆว่าวันนี้คนคืนคอนเริ่มขยับตัวแล้วนะครับในโครงการปีที่สิบ สิบเจ็ด นะครับแต่โครงการเราก่อตั้งมาแล้วสิบแปดปีนะครับแต่วันนี้ โครงการเราไม่ได้ทำหนึ่งปีเราก็นับตามที่เราทำแล้วกันก็ถือว่าปีนี้เป็นปีที่สิบเจ็ด เราเริ่มต้นด้วยปีนี้นะครับเราได้ถูกรับเชิญจากโรงเรียนบ้านเด่นชาติจากดร.ปณิธานนะครับท่านเป็นรักษาการผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเด่นชาติได้รับเชิญจากโรงเรียนบ้านเด่นชาติให้มาเป็นแขกแล้วก็มาช่วยงานในการปลูกป่าครั้งที่สามซึ่งเป็นงานที่ยิ่งใหญ่มากๆระดับประเทศเลยก็ว่าได้นะครับมี ราชธิดาของประเทศกัมพูชามาเป็นประธานนะครับแล้วก็ มีอดีตผบทบนะครับพลเอกเชษฐาธานะจาโรนะครับแล้วก็ได้ยินข่าวจากท่านดรเมื่อกี้นะครับว่ามีดารามาด้วยนะครับมีดารานักแสดงมาด้วยแล้วก็อีก เป็นผู้นำของพื้นที่ก็คือเป็นท่านนายอำเภอนะครับท่านก็มาร่วมงานนะครับได้ยินข่าวว่าก็ท่านผู้ว่ากับท่านรองผู้ว่าก็จะมาร่วมงานด้วยพรุ่งนี้ถือว่าเป็นเกียรติกับสมาชิกนะครับของชมรมคนคืนคอนที่พวกเราเป็นตัวแทนนะครับทั้งสามท่านก็คือ ท่านประธานไพศาลช่างเก็บนะครับประธานชมรมคนคืนคอนนะครับแล้วก็ท่านรองทิติพงศ์กระแสสินนะครับท่านรองประธานแล้วก็ตัวผมเองนะครับ sahachard yodrak เลขานุการชมรมเราเป็นตัวแทนชมรมที่มาร่วมงานนะครับได้รับเรียนเชิญจากท่านผอนะครับท่านรักษาการผอก็ได้มาร่วมงานก็ถือว่าเป็นเกียรติกับพวกเราอย่างยิ่งก็วันนี้เราจะมาไลฟ์สดนะครับแล้วก็ ท่านประธานจะอาบน้ำแล้วเหรอครับ ว่าจะให้พูดสักนิดหน่อยนะฮะว่าจะให้ท่านประธานได้ได้พูดสักนิดหนึ่งเดี๋ยวว่าจะเรียนเรียนเชิญท่านรองประธานด้วย ยังไงก็เดี๋ยวให้ออกหน้ากล้องรายการนิดนิดหน่อยสักห้านาทีสิบนาที
พูดไม่สื่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะสัมภาษณ์เองนะฮะเพื่อเราได้ร่วมงานด้วยกันหรือว่าให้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 แฟนเพจให้ให้พวกสมาชิกเราได้ได้รับชมว่าพวกเราก็เดินทางมาถึงแล้วแล้วก็ท่านที่มารับชมอาจจะเป็นไลฟ์ตอนนี้คนมามาดูไลฟ์สดสวัสดีพี่จอยด้วยนะครับสวัสดีพี่จอยด้วยก็มารับชมไลฟ์สดแล้วก็เราจะได้เห็นว่าพวกเรามาถึงพื้นที่เรามาทำจริงงานทำการจิตอาสานี่คือโครงการเราได้เริ่มแล้วเราถูกเรียนเชิญนะครับตอนนี้เราเข้าไปโรงเรียนเมื่อกี้มีจากเขาเรียกว่าจิตอาสาทั่วประเทศเลยมาร่วมงานนะครับจิตอาสาทั่วประเทศเลยเจอกลุ่มหลายๆเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะถ่ายภาพสดมาแต่ไม่รู้ว่าจะได้ไลฟ์สดหรือเปล่านะครับเพราะว่าที่โรงเรียนคลื่นไม่มีครับ หมดทุกเม็ดสัญญาณไม่มีครับผมแต่มาถึงรีสอร์ทนะครับก็ถือว่า มีมีครับก็เลยได้ไลฟ์สดเนาะก็เดี๋ยวเราช่วงต่อไปเราจะได้เรียนเชิญท่านรองประธานกับท่านประธานมานั่งพูดคุยกันสักเล็กน้อยนะครับก็ถือว่าท่านอาบน้ำแล้วแต่ว่าเราเป็นการไลฟ์สดแบบ แบบกันเองเรียนเชิญท่านประธานค่ะโอ้ พี่พี่จอยพี่จอยเซลมาพี่จอยอยากเห็นประธาน <laughs> เออโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะเรียนเชิญท่านประธานกับท่านรองประธานมานั่งพูดคุยกันสักห้านาทีนะครับสักสิบนาทีเพื่อให้แนะนำ <laughs> ขอแห้งเลยนะครับเพื่อเราโปรโมทชมรมท่านใดที่มาดูไลฟ์สดแล้วก็ถ้ามาดูย้อนหลังก็ฝากกดไลค์กดแชร์พวกเราด้วยตอนนี้เราจะ บุกหนักในเรื่องของเรื่องของเทคโนโลยีการออนไลน์นะครับเพื่อให้ได้คนให้ได้ได้มาดูว่าพวกเราเนี่ยทำงานจริงแค่ไหนให้เห็นภาพแบบเรียลลิตี้เลยการออนไลน์เลยนะครับถือว่าเราให้ทุกท่านได้เห็นว่าเงินที่ทุกท่านมาทำบุญกับพวกเราไม่เสียหลายนะครับคือการทำบุญที่คุ้มค่าคุ้มทุนที่สุดเพราะเรา โปร่งใสตรวจสอบได้นะครับก็ไม่เสียเวลาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็เดี๋ยวจะเรียนเชิญท่านประธานกับท่านรองประธานมาเลยนะครับวันนี้เรามีไมค์อยู่นะครับตอนนี้สวัสดี น้องแอมด้วยนะครับเรียนเชิญเรียนเชิญนะครับมากดไลค์กดแชร์หน่อยพี่จอยฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะกดหัวใจหน่อยกดหัวใจให้หน่อยนะ <laughs> โอเคเดี๋ยวขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานหน่อยนะครับนี่ ขอเรียนเชิญประธานหน่อย เรียนเรียนเชิญท่านรองประธานด้วยนะครับมามานั่งนี้นั่งตรงกลางครับนั่งขอฝั่งนู้นเลยท่านรองนั่งขอฝั่งนู้นเดี๋ยวผมจะอ่าเดี๋ยวไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
เตรียมผ้าห่มแล้ว
โอเคท่านรองท่านรองฝั่งนู้นครับท่านรองฝั่งนู้นไม่เป็นไรครับชุดลำลองชุดลำลองชุดลำลองไม่เป็นไร
เดี๋ยวนอนข้างล่างก็ได้
อ่าผมจะนอนข้างล่างเองครับ เออโอเคก็เห็นนั่งเบียดกันหน่อยนะครับก็อาจจะเป็นไลฟ์สดที่มุมพอดีอ้าวสวัสดี
ครับสวัสดีครับผม
เออสวัสดีหน่อยสวัสดีครับก็อยากจะคุยกับท่านประธานกับรองท่านรองประธานว่าวันนี้เราตั้งแต่เรา ทราบข่าวโครงการปลูกป่าที่อุตรดิตถ์เนี่ย ความรู้สึกของพี่ประธานกับท่านท่านรองประธานเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ก็ เอ่อของของการปลูกป่านี้นะ
ครับ
อ่าท่านดรเขาเขาได้ เขาเรียกว่าได้เชิญนะได้เชิญแล้วก็ได้ลักษณะเหมือน เหมือนอยากให้เรามาร่วมนะครับตั้งแต่เราจบสิ้นโครงการของทางการบริจาคของโรงเรียนแล้วนะครับซึ่งเราก็รับปาก
เออ
กับทางดรหรือทางท่านอาจารย์ไว้ ว่าเราจะมาร่วมด้วยนะครับ
ครับ
ซึ่งที่จริงจริงทีมงานของเราที่เราคุยกันไว้ว่าจะมามาเยอะกว่านี้
อ่า เยอะกว่านี้เนาะ
นะครับซึ่งกำหนดการการปลูกป่าที่จริงมันไม่ใช่วันนี้มันเป็นกำหนดการที่ ที่ก่อนหน้านั้นอีกนะครับคราวนี้มันติดเรื่องโควิดนะครับ การติดเรื่องโควิดแล้วเลย มีการเลื่อนในการปลูกนะครับทำให้ทีมงานของเราหลายๆท่านนะครับที่ติดภารกิจไม่สามารถ ที่จะมาร่วมได้
อ่าฮะ
เราก็เลยเป็นตัวแทน
ครับ
ของในชมรมคนยืนคอนครับเป็นตัวแทนที่เรามาสามารถมาได้ก็สามสามท่านนะครับที่มาร่วมปลูกป่าครั้งนี้
ครับ อืม ครับ อ่า อืมฮึ
เอ่อก็ ทางผมก็ได้เพิ่งออกกะมาเมื่อเช้านะครับ
ครับ
ก็มีการพักผ่อนมากะดึกมาก็ขับรถมาก็มีพักผ่อนก็มีแวะตามทางอะไรเพื่อผ่อนคลาย
ก็กล้าดึกมา อืม ครับ ทานกาแฟทานอะไรเนาะ
ก็เหนื่อยพอขึ้นมาเจอมาผมเพิ่งมาถึงเมื่อประมาณสักที่โรงเรียนมาสักสามทุ่มเนาะ
สามทุ่ม สามทุ่ม
สามทุ่มพอมาเจอ มาเจอสถานสถานสถานที่แล้วก็การต้อนรับ
โอ้
คือมันมันก็ก็หายเหนื่อยแล้วก็ดูแล้วโอ้โห
ยอดเยี่ยมมาก
ยอดเยี่ยมแล้วก็
งานใหญ่ระดับประเทศอ่ะ
เป็นงานที่ที่เตรียมการที่ได้ดีมากเลย
โอ้โห ดี
นะครับพอคราวนี้นี่แค่แค่มองเห็นกลางคืนนะ
เออ
พอเรามาถึงกลางคืนแล้ว
เออ
มองเห็นงานคืนยังยัง
ครับ
ยังโอเคเลย
อืม
พอเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราจะไปเจอที่หน้างานที่ตอนเช้าว่ามันน่าจะบรรยากาศดีกว่านี้เยอะเลยนะครับ
อ่าฮะ อ่า
แล้วก็เส้นทาง เราก็เลยขอมาพักที่รีสอร์ท
รีสอร์ท
ตรงตรงบ้านโคกเขาเรียกบ้านโคกเนาะ
ครับ
บ้านโคกตรงนี้มา
จะได้ไม่ไม่ไม่ให้ลำบากดูแลเราเนาะ
ก็หลังจากที่จากโรงเรียนเดินทางมานี้เราก็หวั่นๆนิดนึงเพราะเราไม่เคยเดินทางมาเส้นนี้
ครับ เออ
นะเพราะข้ามเขามาหนึ่งลูกนะครับ มามาข้ามฟากนะครับเรียกข้ามฟากมานอน
เออ ข้ามฟากมานอน
พอมาถึงสถานที่พักผ่อนก็โอเคนะ
โอ้โหห้าถือว่าคุ้มนะ
ก็ ถือว่าคุ้มถือว่าคุ้มนะครับ
คุ้มคุ้มคุ้มครับ
ก็บรรยากาศพรุ่งนี้เช้า ที่ขับไปก็คาดว่าน่าจะบรรยากาศน่าจะดีนะตอนผมขับรถมาเนี่ยบรรยากาศค่อนข้างจะดีมากเลยแต่กลางคืนท่านจะเปี่ยว
เออ เออ อืม
กลางวันน่าค่อนข้างน่าจะดีครับเพราะมีมันเป็นป่าทั้งนั้นเลยนะครับอันนี้ก็ยังไงก็ฝากทุกคนติดตามนะครับ
ครับ ครับ อืม
ติดตามพรุ่งนี้
เดี๋ยวประธานก่อนเดี๋ยวมีความรู้สึกว่ายังไงบ้างวันนี้เรามาดู
นะครับ
เราเห็นเหมือนประธานพูดแล้วเมื่อกี้ว่าบรรยากาศดีมากเห็นการคุ้มค่าที่อ่าโรงเรียนได้เตรียมงานแล้วก็ได้ได้เรียนเชิญพวกเรามา พอเราขึ้นถึงโรงเรียนเรารู้สึกไงบ้างพี่
ก็อย่างแรกที่ท่านเลขาได้ได้กล่าวไว้
อ่า
สิ่งที่ที่ทางด็อกเตอร์เขาเตรียมไว้ก็คือมีเขาเรียกผู้ใหญ่
อืม อืม
ระดับบิ๊กบิ๊กนะมารอ
โอ้ใหญ่มาก
แล้วก็มีระดับของ
อ่าเลขราชธิดา
องค์ ราชิดาของ
ของกัมพูชา
กัมพูชามาซึ่งท่านก็เสด็จมาถึงแล้ว
นะครับเป็นประธาน ถึงแล้ว
พักอยู่ที่หมู่บ้านหนึ่ง
อืมใช่
นะครับ อยู่ที่ไอ้ไอ้
ปากผาปากท่า
ฟากท่า
อืม
นะครับ ซึ่งเราก็ขับผ่านมาแล้วเราไม่รู้
อ่าอ่าไม่รู้
นะครับเรามาพักพักอีกที่หนึ่ง
ครับอืม
ซึ่งพอรู้ตรงนี้ปุ๊บ เราเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นงานที่เหมือนมีเกียรติสำหรับของคนคนคอน
อืมอืม ใช่
และก็ซึ่งเป็นงานงานแรกนะที่เรารับงานแบบนี้
ใช่
ซึ่งคนกินคอนเนี่ยเราทำงานแบบปอนๆแบบบ้านๆ
ปอนปอน
เราไม่อยากทำงานแบบเป็นทางการเยอะ
ไม่ไม่เน้นชื่อเสียง
ไม่เน้นทางการเยอะเราทำงานไปที่ไหนก็แล้วแต่
ครับ
เราจะเน้นความสนุก แล้วก็เขาเรียกการให้มากกว่านะครับ
ใช่ ใช่
จะไม่เป็นการผู้รับ เราจะไม่เคยเป็นการผู้รับเป็นการผู้ให้
ใช่ ใช
แต่ครั้งนี้เราเหมือนว่ามันเป็นผู้รับ
่ ใช่
ครั้งนี้มันเป็นผู้รับเต็มๆเลยแล้วว่าเหมือนมามามารับเกียรติที่ว่าทางดรที่จะมอบโล่ให้เรา
ใช่ อืม ใช่ใช่มองโลกให้เราด้วย
คือพรุ่งนี้เรามีรับโล่นะครับ ที่เรามานี่คือเรามีรับโล่ด้วยไม่ใช่ว่าเรามาปลูกป่า
ใช่ ใช่
ครั้งที่สามของเรามาช่วยนะครับ
เรามาช่วยนะ อืม
เรามาช่วยอย่างเดียวนะ
ครับ
เรามีทางทางดรเขา เขามีเซอร์ไพรส์ด้วยว่าเราให้เรามารับโล่ด้วย เขาขอโล่ให้เรา
อ่า อ่า
เนื่องจากเรามาช่วยโรงเรียนของท่านนะครับ ให้ให้ก้าวเจริญขึ้น
ครับ
นะครับ กับโรงเรียนแล้วก็เด็กที่เราเรานำโครงการมามอบให้
อ่า ครับ
นะครับ ตัวนี้
อืม
ก็ถือว่าภาคภูมิใจมากๆแล้วนะครับในช่วงนี้
ครับ อืม ครับ
เนาะเดี๋ยวไงก็ฟังฟังฟังท่านรอง
ครับ เดี๋ยวก็ ฝากท่านรองหน่อยท่านรองให้ฝากอะไรเล็กน้อยหน่อยนะคุยกันสักเล็กน้อยครับให้ท่านรองให้ท่านรองพูดความรู้สึกเป็นไงตั้งแต่การเดินทางมานะครับก็อยากให้ให้ฝากเพื่อนๆที่เข้ามาชมแล้วก็ดูย้อนหลัง
เนาะ ครับ
ก็ภูมิใจนะครับที่
เออ
ท่านอาจารย์เขาได้เชิญพวกเรามา
อืม
เราก็เป็นตัวแทนของชมรม
ครับ
คนคืนคอนของเรา
อืม
ก็ดีใจครับ
ครับ
และอีกอย่างหนึ่งเราก็ ถือว่าเรามารีเช็ค งานที่เรามอบให้โรงเรียนไปในตัวด้วย
อืมโอ้ดีดีดีมากเลยดีมากเลยดี
อืมดีมาก
ครับ
มากเลยครับ
ถือว่าเรามาเหมือนเหมือนเรามาสำรวจว่า
ครับ
ของที่เราให้ไปมันเป็นยังไงบ้างดีขึ้นหรือโทรมลงอะไรเงี้ยครับ
อืม ครับ อืม เหมือนเราเป็นการติดตามผลงานเราไปด้วยนะ
ถือว่าเป็นการ ครับ ครับ
อืม
ประมาณนี้ครับ
แล้วแล้ว พี่พี่หน่องเนี่ยท่านรองหน่องเนี่ยขึ้นมาขึ้นมาตอนแรก แวบแรกที่เราขึ้นไปโรงเรียนเมื่อกี้ขับรถขึ้นไปแบบโหดูเท่มากเป็นไงครับภาพแรกที่แวบเห็น
ก็ รู้สึกโหยิ่งใหญ่มาก
ยิ่งใหญ่มากโอ้
ขนาดกลางคืนนะ
<laughs> ก็ครับ
กลางคืน
ขนาดขึ้นมากลางคืน
ทั้ง
เออ
ฝนปล่อยๆด้วยก็ยังดู
ครับ
ว่ายิ่งใหญ่แล้วก็
อืม ก็เห็นว่าเห็นท่านดรว่าแจ้งว่าท่านนายอำเภอมาถึงแล้วอยู่อยู่ที่พักข้างโรงเรียน
เป็น ครับก็พักพักข้างบน
อ่าในโรงเรียน
ตอนนี้ก็พักอยู่ข้างบนก็ทั้งท่านนายอำเภอ
อืม ครับ อืมครับก็
ครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามชมรมของเราด้วยนะครับ
ครับ ครับ ก็เดี๋ยวให้ท่านท่านรองหนองฝากหน่อยว่าชมรมเราปีที่สิบเจ็ดเอ้ยปีที่สิบเจ็ดเนี่ย จะเริ่มต้นเมื่อไหร่แล้วก็เราจะมีเรื่องเสื้อเรื่องเสื้ออ่าโปรโมทโปรโมทเรื่องเสื้อหน่อย
ตอนนี้เสื้อเราก็กำลัง
ผลิตเนาะกำลังสั่งทำอยู่
ครับ ครับ ก็เตรียม
อืม
ได้พบไวๆนี้นะครับว่า
ครับเออ
สวย
เราเอาแบบเราเอาแบบมา
ครับ อืม
กำลังครับกำลังเอา
ซึ่งซึ่งผลิตออกมา
โรงเรียนที่เราจะไปที่ไหนพี่พี่หน่อง จังหวัดน่าน
ที่น่านนะครับจังหวัดน่าน
โอ้ก็จะเลยจากนี้ไปประมาณสองร้อยโลเมื่อกี้เห็นอยู่อำเภอเวียงสา
ครับ ครับ ครับ
ครับผม
เออโอเคก็ให้ท่านประธานฝากกดไลค์กดแชร์หน่อย
ประมาณนี้นะครับ
ครับผม
เออโอเคท่านประธาน
ก็ยังไงก็ฝากทุกคนนะครับที่เข้ามาดูและติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็เดี๋ยวติดตาม
อืม ครับ
การทำงานของเราเรื่องในการ
ผ่านเพจนี้เลย
นะครับในเพจตรงนี้นะครับ
อ่า
ก็เดี๋ยวจะมีการลงเพจ การบริจาคเสื้อขายเสื้อนะครับตัวนี้เพราะปีนี้เราบอกตรงว่าเราไม่สามารถที่จะไปตั้งบูธรับบริจาคได้โดยตรง
อ่า อ่า ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
เพราะนั้นเราก็จะมีการลงขายที่เพจโดยตรงนะครับ
อืมครับ
มีการสั่งซื้อจากเพจออนไลน์มากขึ้นนะครับเพราะว่าเราเรื่องโควิดเนาะเราก็ยังต้องต้องช่วยรักษาระยะระยะห่างแล้วก็
ใช้ระบบออนไลน์มากขึ้น อืม ครับ ใช่
การไม่ตกนะเรื่องง่ายๆว่าการไม่ตกนะครับตัวนี้เราต้องต้องต้องรักษาช่วยกัน
ครับครับใช่อันนี้อยากให้ ครับใช่ใช่
นะครับเพื่อให้ เขาเรียกว่าประเทศเรานะครับที่จะต้องเดินก้าวต่อไปแล้วก็ทำให้ประชากรเราดีขึ้น
ใช่ ครับอืม
นะครับแล้วก็น้องๆที่เขารอเราอยู่เนี่ยเขาก็ลุ้นว่าไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเพราะเขาก็รอของจากพี่ๆที่เรา
อ่า ใช่ ใช่ ครับ
เราลงมติแล้วว่าจะไปช่วยเขานะครับเขาก็รอลุ้นอยู่เหมือนกันตรงนี้นะเขากลัวเหมือนกันว่า
อืม ใช่ใช่เรากลัวเหมือนกัน
จะกลับมาอีกหรือเปล่ารอบสองไหม
ใช่ อย่า
เราก็ลุ้นว่าจะให้เกิดมาอีกเลย
ครับ
เราพยายามจะหางบตัวเนี้ยช่วยโดยที่เราจะใช้ในระบบออนไลน์
ครับ ใช่
เป็นหลักนะครับเพราะตอนนี้ตลาดบอกตรงว่าตลาดเราไม่กล้าลงพื้นที่เหมือนกันเพราะเป็นพื้นที่ที่ว่าเขาเขาเว้นการไม่ตกเราก็ไม่อยากไปนะครับเป็นเป็นให้ให้ทุกคนลำบากใจ
เป็นหลัก อ่า คือการไม่ตก ใช่
ครับแล้วก็สถานที่ที่เราไปยังคือโรงพยาบาลระยองอย่างเงี้ยเราก็ยังยังชั่งใจอยู่
อืม เป็นสถานเป็นสถานที่ราชการด้วยนะ
จากการด้วยเพราะว่ามันเขาเป็นที่โรงพยาบาลเขาต้องการไม่ตกเหมือนกันเราก็เลยยังไม่กล้าที่จะลงขอพื้นที่เพราะนั้น
อืม ใช่ ใช่
ฝากติดตามเพจนะครับที่เราจะมีการลงไลฟ์ทั้งขายเสื้อแล้วก็การรับบริจาค
ครับ ครับ ใช่เราไลฟ์สดแบบนี้
ทั้งอย่างนะครับไลฟ์สดแบบนี้ครับฝากติดตามด้วยนะครับโดยที่หลักๆก็จะเป็นของท่านเลโป
ครับ ครับ
เนาะเลโปจะเป็นหน้าที่หลักๆในการไลฟ์สดตัวนี้นะครับไงฝากตามของท่านเลโป
ครับ ครับ ครับ
นะครับถ้าเราเจอเพจตรงนี้ก็ช่วยกันนะครับ
ครับ ถ้าเจอพวกเราของจริงแน่นอน <laughs> เออโอเค
ครับผมช่วยช่วยกันครับผมคือถึงถึงแน่นอนครับถึงมือน้องๆถึงเลย
ครับ วันที่เท่าไหร่พี่ที่เราจะทำกิจกรรมวันที่ยี่สิบแปดถึงสามสิบเอ็ด
ยี่สิบแปดนะครับถึงสามสิบเอ็ดของ
มกรา
มกรานะครับของ
ปีหกสี่ปีหน้า
ครับผมที่เราจะเดินทางไปร่วมช่วยน้องๆนะครับ
ครับ ครับ
สำหรับท่านใดที่สนใจนะสนใจอยากจะไปร่วมสนุก
ครับ ครับ
เตรียมตัวนะครับเตรียมตัวเลยนะครับสามารถไปร่วมได้ทุกท่านนะครับก็มีค่าใช้จ่าย
ครับ ครับ
ค่าใช้จ่ายก็คือเล็กๆน้อยๆนะครับเราเพราะการเดินทางเราออกกันเองอยู่แล้ว
ออกกันเอง ครับอืม
นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้ไม่ต้องซีเรียสนะครับมีการใช้จ่ายร่วมกันช่วยกัน
เรา ให้ให้ประธานยืนยันเรื่องนี้หน่อยอ่ามีคำถามหลายคำถามมาบอกว่าคนนครเอาเงินรับบริจาคมาหรือเปล่ามาใช้ค่าเดินทางค่ากินค่าอยู่หรือเปล่าอยากให้ประธานพูดสเก็ป ตรงนี้นิดนึง
อ่าตัวตัวนี้นะครับสำหรับสมาชิกที่เคยอยู่กับเรานะครับ
สักเล็กน้อย อืม
ท่านจะท่านจะต้องเสียค่าสมาชิกแล้วปีละปีละนะปีละพันสองร้อยบาท
อืม อืม อืมอืม
นะปีละพันสองร้อยบาทนี้ได้อะไรบ้าง
อืม
ท่านจะได้ร่วมเดินทางกับเรา
อืม
ได้มีทั้งค่าอาหารนะครับมีทั้งค่าอาหารแล้วก็การกินทั้งหมดเราดูแลหมดนะครับแล้วก็ยังจะได้เสื้อที่เราทำนะครับ พันสองร้อยบาทนี้จะได้เสื้อนะครับได้เสื้อด้วยสามตัวถ้าเราทำสามสีก็จะได้สามตัวนะครับเพื่อมาเพื่อนำเสื้อไปทำร่วมกิจกรรมกับเรานะครับส่วนเงินที่เรารับบริจาคทั้งหมดนะครับ
ครับ
เงินที่เรารับบริจาคทั้งหมดนะครับทุกบาททุกสตางค์นี้เราจะไม่เอามารวม
ครับ อืม
กับเงินเดินทางของพวกเรา
ครับ
เงินเดินทางจะเป็นเงินที่จากสมาชิกจ่ายค่าสมาชิกเท่านั้น
อืม
นะครับแล้วก็ค่าน้ำมันเดินทาง
ครับ
จะเป็นการออกกันเอง
อืม
ของรถที่เรานำมากับสมาชิก
ครับ ครับ
นั่งคันไหนก็จะช่วยกันเฉลี่ยคันนั้นนะครับ
ใช่โอ้สุดยอด
เราเราจะไม่มีการที่ว่าเอ้ยของใครของมัน
อืมอืม
นะครับเราจะมีหารกัน
อืม
นะครับอันนี้คือเราจะไม่ใช้เงินของการรับบริจาค
ครับ อืม
นะครับขอให้ทุกคนมั่นใจได้ว่า
อืม
เงินที่ท่านบริจาคมาเนี่ยไม่มีตกมาถึงมือพวกเราแน่นอนที่ว่าเราจะมาใช้จ่าย
เอา ครับ
ส่วนตัว
ครับ
อันนี้ผมขอรับประกันเลยนะครับผมขอรับประกันเลยว่า
ครับ เพราะเราทำมาแล้ว
เราทำมาแล้วนะครับตัวนี้เราจะไม่มีเอาเงินมาท่านนะครับเพราะว่าเราเขาเรียกว่าเราเป็นสะพานบุญ
ครับ
เราไม่อยากเอาบุญของท่านมาเป็นบาปของเราเพราะนั้น่เราจะเอาบุญของท่านเนี่ยไปมอบให้กับน้องๆร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช ใช่ ครับ
แน่นอน
ครับ
ส่วนเงินที่ใครจะร่วมเดินทางนะครับเป็นเงินส่วนตัวเท่านั้น
ครับอืม
ส่วนตัวของพวกเราที่จะเดินทางเท่านั้นนะครับส่วนใครที่จะร่วมเดินทางนะครับก็เหมือนเดิม
ครับ ครับ
ครับใครจะไปก็ค่าใช้จ่ายนะครับเหมือนสมาชิกทั่วไปนะครับช่วยกัน
ครับ อ่า ครับ
นะครับแล้วเราจะไปร่วมสนุกด้วยกันนะตัวนี้นะครับส่วนรายละเอียด
ครับ ครับ
ที่มันเยอะแยะกว่านี้ให้เรามาศึกษาในกลุ่มอีกทีหนึ่งนะครับตัวนี้ก็พูดคร่าวๆไว้
ใช่ใช่ ครับ
ว่าเงินที่เราเรานี่เราแยกนะเราแยก
อืม
เงินบริจาคกับเงินที่เดินทางเราแยกอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าเราจะเอามาใช้รวมกันครับผม
ครับ อืม ใช่ ครับโอเคขอบคุณท่านรองประธานแล้วก็ท่านประธานมากๆนะครับก็คือวันนี้เราไลฟ์สดนะครับก็คือเราเราเริ่มต้นเพราะว่าวันนี้ก็คุยกับท่านประธานกับรองประธานมาในรถก็ว่าเราจะใช้ระบบนี้เข้ามาช่วยในการหาทุนนะครับเพราะว่าเรา ไปรับบริจาคที่ตลาดนัดไม่ได้สถานที่ราชการโรงพยาบาลระยองไม่ได้นะครับเราก็เลยว่าสิ้นเดือนนี้นะครับสิ้นเดือน สิงหาคมเสื้อเราได้เจอแน่นอน
ครับผม
ได้เจอแน่นอนนะครับทางเพจแล้วก็ตัวจริงด้วยแล้วก็เดี๋ยวราคาหรือสีหรือรูปแบบเราจะโชว์กันแน่นอนแล้วก็วันนี้นะครับก็อยากให้ทุกท่านได้ติดตามชมรมคนคืนคอนนะครับผ่านนะครับเพจชมรมคนคืนคอนเพื่อเด็กและโรงเรียนในถิ่นทุรกันดารจะมีตราชมรมของเราขึ้นนะครับสีดำๆเลยนะครับแล้วก็มีสัญลักษณ์ของพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยที่เราได้เอาขึ้นนะครับแล้วก็วันนี้เราทั้งสามท่านก็อยากจะให้พวกเรานะครับวันนี้เป็นตัวแทนมาจากระยองเพื่อมาร่วมพิธีปลูกป่าที่สำคัญยิ่งนะครับมีราชธิดาของกัมพูชานะครับมีผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับท่านรองผู้ว่าแล้วก็ ท่านอดีตผบทบพลเอกเชษฐาฐานะจาโรแล้วก็มีดารานักแสดงแล้วก็มีท่านนายอำเภอแล้วก็บุคลากรชั้นปกครองแล้วก็กรรมการคณะกรรมการสถานหมู่บ้านนะครับพรุ่งนี้ชมรมคนคอนรับโล่แล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ผมได้รับเป็นพิธีกรในงานนี้ด้วยนะครับก็เป็นพิธีกรเสริมนะครับช่วยในงานนี้ให้ให้ให้สำเร็จรุ่งเรืองไปด้วยดีแล้วก็ถ้าภาพหรืองานอะไรเราจะลงให้ดูทางเพจเนาะนะครับส่วนเรื่องของพรุ่งนี้นะครับเราเต็มที่กับงานที่เราได้ได้รับเรียนเชิญจากท่านดรปณิธานมาแล้วก็ส่วนเรื่องของคนคอนปีที่สิบเจ็ดไงเร็วๆนี้เจอกับพวกเราแน่นอนวันนี้พวกเราทั้งสามท่านก็ขออนุญาตนะครับสวัสดีครับก็ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ